ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
เชนไดร้ท์
ทันข่าวบอกเก้าเล่า
สวัสดีครับแฟนๆบอกเก้าเล่าสิบครับวันนี้ครับโด่งพาคุณผู้ชมนะครับมาแวะทานอาหารอร่อยๆนะครับในบรรยากาศที่แสนอบอุ่นท่ามกลางชายหาดริมทะเลนะครับบอกเลยครับว่าตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ครับโรแมนติกมากๆครับกับหาดส่วนตัวนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ร้าน Sea Salt Seafood and Wine นะครับบรรยากาศด้านนอกยังดีขนาดนี้อาหารด้านในเขาบอกว่าอร่อยมากๆจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเราตามเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับไปเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนะครับพี่ภัคคินีนะครับมักมงคลเจ้าของร้าน Sea Salt Seafood and Wine ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ นี่หรือว่าขอเรียกว่าคุณกิฟก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
นะครับ ต้องถามก่อนเลยนะครับร้านสวยๆแบบนี้ที่มาของชื่อร้านนี้มาจากอะไรครับ
ก็ Sea Salt นะคะ Sea ก็
ครับ
by the sea ก็คือเราอยู่ริมทะเลนะคะ ส่วน salt ก็เป็นวัตถุดิบหลักในการปรุงอาหาร
เออ จริงหรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะชื่อ Sea Salt ค่ะ
ครับผม
ก็คือเกลือทะเลค่ะ
อ๋อเกลือที่มาจากทะเลและเป็นวัตถุดิบ่ในการทำอาหารที่ร้านด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งซีฟู้ดมีทั้งเครื่องดื่ม
ใช ปรุงอาหารใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับบรรย
ซีฟู้ดเครื่องดื่ม สเต็ก เบอร์เกอร์ เรามีหมด <laughs> ค่ะ
มีครบทุกอย่างคุณผู้ชมอากาศดีด้วยบรรยากาศโรแมนติกด้วยแสนอบอุ่นขนาดนี้และที่สำคัญอาหารหลากหลายขนาดนี้เดี๋ยวเราตามครับเจ้าของร้านสวยๆนะครับคุณกิฟต์ไปดูด้านในกันเลยครับไปเลยครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
บรรยากาศดีมากๆต้องถามพี่กิฟต์ก่อนเลยว่าสไตล์การแต่งร้านนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจเนี่ยมันมันมันไม่ได้มาจากไหนหรอกค่ะ
ครับ
มันก็มาจากวิวที่สวยของมันอยู่แล้ว
อืม อื ม
ดังนั้นร้านเราไม่ได้ตกแต่งอะไรมากค่ะเราใช้บรรยากาศที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำให้ร้านเราเป็น
ครับ อืม
เป็นจุดเด่นของตัวมันเอง
เห็นบอกว่าแบ่งเป็นหลายโซนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีโซนอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่กิฟต์พาไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมจะได้เห็นด้วยว่าร้านสวยมากจริงๆ
ก็ ค่ะ
ครับ
ก็โซนแรกนะคะที่จะแนะนำแล้วก็คือหน้าเวทีตรงนี้นั่นเองนะคะ
อืม อ่าโซนหน้าเวทีตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน
นะ
outdoor นะคะหน้าเวที
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน
อืม
C เราจะเรียกกันว่าโซน C ก็คือ
โซน C
จะมีหลังคาเป็นกึ่ง outdoor indoor
โซน C ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็
ตรงนี้คือ
ถ้าลูกค้ามาเป็นคู่
ครับ
เนาะ ก็สามารถมาเดินชมวิวนะคะ
เอ้ย
ก่อนที่จะมารับประทานอาหารอร่อยๆได้
อ๋อ
ใช่ โดยเฉพาะตรงนี้ถ้าเกิด อ่า พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะสวยมากค่ะ
ครับ มีชื่อด้วยนะครับชื่อของเขาคือ
Paradiso Pier ค่ะ
นี่เหมือนเป็น
<laughs>
สวรรค์อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่ สวรรค์
ฝั่งนี้คืออะไรครับ ฝั่งนี้
ตรงนี้เราจะเรียกว่าคาบาน่านะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับที่นั่งให้ทุกคนได้ดื่มได้อ่าแล้วก็ทานของหวานนะคะ
ครับพี่กิฟต์
แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ได้เสิร์ฟอาหารเนื่องจากความสะอาดที่เราต้องคอยดูแลของหาดใช่
อ๋อโซนนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องดื่มกับขนมหวาน
ใช่ค่ะ
ผลไม้
ผลไม้ค่ะใช่ค่ะ
ผลไม้ปั่นอะไรเงี้ยดูครับ มีโต๊ะแบบนั่งสไตล์แบบติดชาย
นั่งชายหาดเลยบนหาดเลยใช
ติดหาดเลย
่
รับลมแบบเต็มๆนะครับใครมาเดี่ยวๆนี่ผมบอกเลยนะ
ค่ะ
มีแอบอิจฉาโต๊ะข้างๆอ่ะ
<chuckles> <laughs>
แล้วก็ดูบรรยากาศเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เห็นเมนูอาหารแล้วก็หน้าตาของอาหารด้วย เพราะว่าที่นี่มีหลากหลายเมนูแล้วก็อาหารขึ้นชื่อเยอะเลย
ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็ไม่เหมือนใคร <laughs> ไม่เหมือนใครค่ะ
อร่อยด้วย ไม่เหมือนใครด้วยอร่อยด้วย โอ้โห
ค่ะ
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่กิฟต์แนะนำแต่ละเมนูหน่อยดีกว่าครับว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เป็นเมนูพิเศษของทางร้านครับ
ได้เลย ค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของทางร้านนะคะเป็น signature ก็จะเป็นปลากระพงฟองดูค่ะ
ครับ
กับซอสแซ่บค่ะ
อืม นี่คือ
เป็น lobster Canadian ค่ะ อบชีส
lob lobster Canadian อบชีสด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นๆมาจากแคนาดาเลย
โอ้ เห็นบอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
คือนำเข้าจากแคนาดาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปจะเป็น popular dish ของเรานะคะจะเป็นทองแท่งค่ะ
ครับผม ทองแท่ง
ทองแท่ง sea salt ตัวนี้ก็คือจะเป็นไส้สอดไส้กุ้ง
ครับ
นะคะ ซึ่งกุ้งเนี่ยเราตีจากกุ้งแชบ๊วยยักษ์คือเราตีเองดังนั้นจะมีความเด้งความหอมของตัวกุ้งค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งเย็น
อืมอืม เกี๊ยวกุ้งเย็น
เหมือนเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวกุ้งของเราแต่เป็นเกี๊ยวกุ้งเย็นค่ะจะเป็นสลัดเกี๊ยวกุ้งเย็นซอสญี่ปุ่นกับซอสส้มค่ะ
ครับ อืม
ใช่
เอาซอสญี่ปุ่นกับซอสส้มมาผสมกันอีก
ค่ะ มันจะเป็นความลงตัว
เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของทางร้านก่อนเลย นั่นก็คือ lobster ตัวนี้ที่ส่งตรงมาจากแคนาดา
ค่ะ แคนาดา
ต้องบอกว่าอร่อยมาก ๆ จริง ๆ ครับพี่กิฟต์ครับ
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็ที่สำคัญผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับ แฟน ๆ รายการบอกเก้าเล่าสิบตอนนี้ คงอยากจะลองมาทานมาชิมเมนูอร่อย ๆ แบบนี้แล้ว เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับพี่กิฟต์
ใช่ค่ะ ถ้ามาจากรายการบอกเก้าเล่าสิบนะคะ
ครับ
สามารถโทรมาจองโต๊ะก่อนได้
อืม
ทางเราจะมีโปรโมชั่นตัวคาลามารีเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์ทอดกรอบ
ครับ หนวดปลาหมึกยักษ์ทอดกรอบ
รับไปเลยหนึ่งที่ ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าเกิดคุณผู้ชมตอนนี้สนใจอยากจะมาเนี่ย เดินทางมายังไงบ้างครับพี่กิฟต์ครับ
ก็ไม่ยากค่ะร้านเราเนี่ยจะเลยหนองมนมาจากกรุงเทพประมาณสองกิโลค่ะ
อ่า ครับ
ขับมาเนี่ยก็จะเห็นคอนโดพาราดิโซสามแท่งใหญ่ๆขวามือกลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในคอนโดได้เลยอยู่ในโครงการ
อืมอืม
ก็เชิญทุกท่านนะคะมาติดตามร้านอาหาร Sea Salt Seafood and Wine นะคะ มีบรรยากาศดีๆ เพลงเพราะๆอาหารอร่อยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเลย
ค่ะ
นะครับ มีเบอร์โทรโทรมาสอบถามจองโต๊ะก่อนก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Facebook ทางร้าน
Facebook ค่ะ ก็เป็น Sea Salt บางพระค่ะสามารถตามติดตามได้เลย
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิฟต์มาก ๆ นะครับเจ้าของร้านน่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเดินทางมาชิมเมนูอาหารที่นี่ได้รวมไปถึงสัมผัสบรรยากาศดีๆครับที่บางพระนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ มากันได้เลยนะครับที่ร้าน Sea Salt Seafood and Wine นะครับ รับรองครับไม่ผิดหวังจริง ๆ ครับ เดี๋ยวผมขอชิมเมนูอาหารของทางร้านนี้ให้หมดทุกเมนูเลย นั่งกินกันก่อนนะฮะและเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับ กลับไปหาพี่มดดำนะครับ ตอนนี้รออยู่ในสตูแล้วครับกับเรื่องราวดีๆ กับรายการบอกเก้าเล่าสิบครับไปเลยครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ